สวัสดีค่ะ แอนจาก Northernland&house Chiangmai ค่ะ วันนี้แอนจะพาทุกท่านค่ะ มาเยี่ยมชมบ้านเดี่ยวพูลวิลล่าพร้อมอาคารสำนักงานนะคะ แต่ว่ากระซิบนิดนึงค่ะว่าสำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยพื้นที่เขาค่อนข้างที่จะกว้าง ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะขออนุญาตพาเยี่ยมชมโดยที่บอกว่าแบ่งเป็นโซนไม่ว่าจะเป็นโซน A โซน B โซน C โซน D นะคะ ซึ่งบอกว่าสำหรับพื้นที่แห่งนี้ค่ะ ตั้งอยู่ที่สันกำแพงนะคะ สะดวกเข้าออกได้หลายทางค่ะ ใกล้บิ๊กซีนะคะ ใกล้โรงพยาบาล ใกล้โรงเรียนนานาชาติ ใกล้ตลาดนะคะ ด้านในจะกว้างและสวยขนาดไหน ตามไปพร้อมๆกันค่ะ ตรงข้ามโซน E ที่เป็นลานจอดรถตรงนี้ค่ะ เราขอเรียกโซนนี้ว่าโซน D นะคะ ซึ่งบอกว่าโซน D ตรงนี้ค่ะ เป็นอาคารสำนักงานแล้วก็สามารถใช้เป็นที่อยู่อาศัยด้านบนได้ แต่ว่าสำหรับตอนนี้ค่ะ เจ้าของเก่าเนี่ยโซน E ตรงนี้เนี่ยเขาทำเป็นคลินิกทันตกรรมนะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็เป็นสำนักงานของ Agoda ซึ่งก็ยังมีคนเช่าอยู่นะคะ ซึ่งบอกว่าสำหรับโซน D เนี่ยเป็นอาคาร 2 ชั้นค่ะ พื้นที่ใช้สอยเนี่ยรวมทั้งหมด 318 ตารางเมตร นอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะ ก็มีในเรื่องของระบบแอร์ค่ะ ซึ่งด้านในเนี่ยเขาเป็นระบบแอร์อินเวอร์เตอร์ทั้งหมด ประหยัดไฟพร้อมใช้ทั้งอาคารเลย เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมชั้น 1 กันเลยนะคะ เอาละค่ะเดินเข้ามาชั้น 1 ของโซน D นะคะ นี่ก็จะเป็น ตอนนี้เนี่ยเจ้าของเดิมเนี่ยเขาก็ยังใช้ทำธุรกรรมในเรื่องของทันตกรรมนะคะ ก็เดินเข้ามาปุ๊บค่ะ ก็จะมีในเรื่องของล็อบบี้นะคะนี่กว้างขวางแล้วก็ดูสะอาดโอโถงมากๆค่ะ ซึ่งล็อบบี้ตรงนี้ค่ะ สามารถใช้เป็นห้องรับรองห้องรับแขกได้นะคะ แล้วก็นี่เป็นเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์แบบ built-in นะคะ นอกเหนือจากนั้นแล้วค่ะ ภายในชั้น 1 ของอาคาร D ค่ะ เขาก็จะแบ่งห้องออกเป็นต่างๆนะคะ ถึง 4 ห้องด้วยกัน นี่ก็จะเป็นห้องที่ 1 สามารถทำธุรกรรมต่างๆได้นะคะ ห้องที่ 2 อย่างที่บอกไปค่ะว่าตอนนี้เนี่ยยังมีกิจการในเรื่องของทันตกรรมอยู่นะคะ ซึ่งห้องต่างๆค่ะ เป็นห้อง multi room นะคะ เจ้าของคนใหม่ค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็ดัดแปลงให้เหมาะสมกับธุรกิจของคุณได้ด้วยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำของชั้น 1 กันบ้างนะคะ ซึ่งบอกว่าสำหรับห้องน้ำของชั้น 1 ค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำแบบว่าแยกชายหญิงนะคะ เจ้าของกิจการใหม่ก็สามารถดัดแปลงให้ได้ตามความเหมาะสมเลยค่ะ เอาละค่ะ พาทุกท่านขึ้นมาชั้น 2 กันแล้วนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะว่าสำหรับชั้น 2 เนี่ยสามารถทำเป็นออฟฟิศทำเป็นโฮมออฟฟิศหรือจะดัดแปลงให้เป็นที่อยู่อาศัยก็ได้ค่ะ ซึ่งบอกว่าสำหรับบนชั้น 2 เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด 3 ห้องนอนนะคะ ซึ่งแต่ละห้องเนี่ยเขาก็ built-in ไว้อย่างสวยงาม มาชมห้องนอนห้องแรกกันเลยค่ะ นี่ห้องนอนห้องแรกนะคะ ก็ตกแต่งไว้อย่างสวยงามค่ะ มีในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ครบครันเลย ไม่ว่าจะเป็นเตียงนะคะ ที่สำคัญเลยอ่างจากุชี่ค่ะ พร้อมกับห้องอาบน้ำนะคะ ซึ่งบอกว่าเป็นระบบ rain shower ค่ะ ซึ่งความพิเศษเนี่ยเขาแยกห้องอาบน้ำกับห้องสุขาแบบชัดเจนเลยนะคะ ออกจากห้องนอนที่ 1 มาค่ะ ขวามือก็จะเป็นห้องนอนที่ 2 นะคะ ออกจากห้องนอนที่ 2 มาค่ะ ก็จะเจอกับพื้นที่ส่วนกลางนะคะ ซึ่งบอกว่าสำหรับพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยเขาแบ่งเป็น 2 โซนค่ะนะคะ โซนแรกก็จะเป็นโซนโล่งๆ สบายๆ แบบนี้ เจ้าของใหม่สามารถดัดแปลงเป็นห้องรับแขกนะคะ ห้องอ่านหนังสือก็ได้ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งโซนนะคะ จะอยู่บริเวณด้านในนี้ค่ะ เจ้าของเดิมเขาทำเป็นห้องฟิตเนส ห้องออกกำลังกาย พร้อมกับกรุกระจกนะคะ รอบๆเลย แพนไปด้านขวามือค่ะ ก็จะเจอกับห้องนอนที่ 3 นะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่พาทุกท่านเยี่ยมชมโซน D ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมโซน C กันบ้างค่ะ ตามมาเลยค่ะ เอาละค่ะ ซึ่งบอกว่าสำหรับโซน C นะคะ ก็จะเป็นอาคารค่ะ พร้อมกับพูลวิลล่า ซึ่งพื้นที่ใช้สอยสำหรับโซน C เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด 741 ตารางเมตร อย่างที่บอกไปนะคะว่าสำหรับโซน C ค่ะ โซนนี้เนี่ยจะเป็นพูลวิลล่านะคะ ซึ่งสำหรับใต้อาคารเนี่ยค่ะ เราสามารถจัดหรือว่าดัดแปลงในเรื่องของที่นั่งเนี่ยได้หลากหลายมุมนะคะ เอาละค่ะ หลังจากเยี่ยมชมที่นั่งรอบสระแล้วก็มุมสระว่ายน้ำกันแล้วนะคะ เราจะพาทุกท่านค่ะมาชมกับห้องอาหาร indoor นะคะ ซึ่งบอกว่าสำหรับห้องอาหาร indoor ค่ะ มีทั้งแอร์แล้วก็ห้องน้ำแยกระบบชายหญิงนะคะ ขยับมาดูในส่วนของบาร์กันบ้างค่ะ ก็นี่จะเป็นบาร์แบบ built-in พร้อม sink นะคะ นอกเหนือจากนั้นแล้วค่ะ ประตูตรงนั้นค่ะ ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ซึ่งบอกว่าระบบห้องครัวของเขาเนี่ยเป็นระบบห้องครัวแบบร้านอาหารมาพร้อมกับปล่องดูดควันค่ะ ในส่วนของระบบห้องน้ำค่ะ เขาเป็นระบบห้องน้ำแบบแยกชายหญิง แล้วก็มีล็อกเกอร์ให้เก็บของส่วนตัวด้วยค่ะ ออกจากห้องน้ำมาค่ะ ก็จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมสระว่ายน้ำกันบ้างนะคะ ซึ่งบอกว่าสำหรับสระที่นี่ค่ะ เรามีด้วยกัน 3 แบบนะคะ นั่นก็คือสระขนาดใหญ่ค่ะ ขนาด6 คูณ 15 เมตร ลึก 120 เซนติเมตรค่ะ สระเด็กนะคะ ขนาด 2.5 คูณ 4 เมตร ลึก 60 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็สระกลมขนาดใหญ่ outdoor นะคะ พร้อมกับระบบจากุชี่ และที่นั่งใต้น้ำขนาดเส้นประผ่าศูนย์กลาง 4 เมตร รวมไปถึงบริเวณรอบๆสระนะคะ เราก็มีในเรื่องของโซนวาง daybed ค่ะ แล้วก็ระเบียงสระนะคะ สามารถใช้ทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตลอดเลยค่ะ ออกจากโซนสระว่ายน้ำมาค่ะ ที่นี่ยังมีห้องฟิตเนสนะคะ พร้อมกับอุปกรณ์ครบครัน แล้วก็ระบบแอร์ให้ทุกท่านได้มาออกกำลังกายกันอีกด้วยค่ะ ออกจากห้องฟิตเนสมาค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านค่ะ ไปเยี่ยมชมโซน C ชั้น 2 ซึ่งสามารถทำเป็นที่อยู่อาศัยหรือสามารถปล่อยเช่าให้เป็นห้องพักรายเดือนได้ด้วย ก่อนจะขึ้นไปชั้น 2 ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าชั้น 2 ของโซน C เนี่ยสามารถทำเป็นที่พักอาศัย หรือสามารถปล่อยเช่าเป็นรายเดือนได้ด้วย โดยความพิเศษค่ะ เขาจะแยกมิเตอร์ไฟของแต่ละห้องไว้แบบชัดเจนเลยค่ะ เอาละค่ะ ขึ้นมาชั้น 2 ของตึก C ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าชั้น 2 เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ห้องนอนค่ะ แบ่งเป็นห้องนอน Master Bedroom เนี่ย 1 ห้องนอนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเนี่ยแวะชมห้องนอน Master Bedroom ก่อน ซึ่งบอกว่าความพิเศษของห้องนอน Master Bedroom ค่ะ นี่จะเป็น Living Room นะคะ หรือว่าห้องนั่งเล่น หรือสามารถทำเป็น Multi Room ก่อนที่จะเข้าสู่ห้องนอนได้ด้วย โอ้โห กว้างขวางมากๆ นอกเหนือจากนั้นแล้วค่ะ เขายังติดกระจกบานใหญ่ ให้คุณเนี่ยสามารถเปิดรับลมนะคะ หน้าหนาวนี่สบายๆเลย เปิดรับลมแล้วก็เห็นวิวสระว่ายน้ำได้แบบชัดเจนมากค่ะ ในส่วนของห้องนอนในห้อง Master Bedroom ค่ะ พื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยนะคะ ที่สำคัญค่ะในเรื่องของห้องน้ำนะคะ เขามีอ่างจากุชี่ค่ะ แล้วก็มีระบบ rain shower นะคะ ที่สำคัญเลยค่ะ เขาแยกโซนอาบน้ำแบบโซนแห้งโซนเปียกไว้อย่างชัดเจนเลย อยากจะอาบฝักบัวสามารถเดินมาอาบในห้องกระจกได้ หรืออยากจะนอนแช่อ่างจากุชี่ก็สามารถเดินไปแช่อ่างแล้วชมบรรยากาศชิลๆได้เลยค่ะ ออกจากห้องนอนที่ 1 มาค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องนอนที่ 2 ขยับจากห้องนอนที่ 2 ค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องนอนที่ 3 ในเรื่องของโถงทางเดินนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างขวางโอโถงค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยตลอดทางเดินเนี่ยเขามีกระจกสูงจรดเพดานนะคะ ให้คุณเนี่ยสามารถชมบรรยากาศรอบๆบ้านได้ด้วยค่ะ แล้วก็นี่เป็นห้องนอนที่ 4 นะคะ แล่นไปอีกนิดนึงค่ะ ใกล้ๆห้องนอนที่ 4 ก็จะเป็นห้องนอนของแม่บ้านนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจสามารถแวะมาดูเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมโซน A กันบ้างค่ะ ซึ่งบอกว่าสำหรับโซน A เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่เปล่าค่ะ แต่ว่าอยู่บริเวณติดกันเลยนะคะสำหรับเจ้าของใหม่ท่านไหนที่บอกว่าอยากจะได้แต่พื้นที่เปล่าเนี่ย ตัวนี้เนี่ยเขาสามารถฉีกโฉนดหรือว่าแบ่งโฉนด ขายให้ด้วยได้นะคะ สำหรับโซน A ค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมดนะคะ 340 ตารางวาค่ะ ด้านหน้าติดถนนกว้าง 27 เมตรนะคะ ด้านซ้ายและด้านหลังติดหมู่บ้านจัดสรรค่ะ ด้านขวาที่ดินเนี่ยติดแปลง B นะคะ ซึ่งบอกว่าที่ดินถมแล้วที่ดินว่างเปล่าปัจจุบันก็ใช้เพาะปลูกทำสวนต่างๆนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ออกจากโซน A มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมโซน B ค่ะ ซึ่งบอกว่าโซน B เนี่ยจะเป็นพื้นที่ด้านหลังนะคะ แล้วก็ติดน้ำจะสวยขนาดไหนตามไปกันค่ะ เอาละค่ะ เรามาถึงพื้นที่โซน B กันแล้วนะคะ ซึ่งบอกว่าสำหรับโซน B ค่ะ เขามีอาคารโครงสร้างเหล็ก 2 ชั้นนะคะ ปัจจุบันค่ะ ชั้นล่างใช้เป็นระบบรองสระว่ายน้ำ ชั้นบนก็คือสามารถนั่งพักชิลๆได้นะคะ ต่อเนื่องพื้นที่โซน B นะคะ นี่ก็จะเป็นหลองข้าวค่ะ แล้วก็บรรยากาศเนี่ยร่มรื่นมากๆเลย มีต้นไม้เยอะมาก และที่สำคัญค่ะ พื้นที่ของโซน B เนี่ยเขาติดน้ำด้วยนะคะ ส่วนน้ำที่ไหลผ่านนี่นะคะ เป็นลำน้ำแม่คาวค่ะ ซึ่งบอกว่าเป็นน้ำที่ไหลผ่านตลอดทั้งปีนะคะ ก็ให้ความรู้สึกร่มรื่นสงบและที่สำคัญค่ะ น้ำท่วมขึ้นมาไม่ถึงอย่างแน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ บ้านพูลวิลล่าพร้อมอาคารสำนักงานค่ะ บริเวณโซนสันกำแพงที่แอนพาทุกท่านมาเยี่ยมชมนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกไปค่ะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยกว้างขวางพื้นที่เยอะเหลือเกิน จนเราต้องนำเสนอแบ่งเป็นโซน A โซน B โซน D โซน E นะคะ ซึ่งบอกว่าสำหรับวันนี้ค่ะ ท่านไหนที่สนใจนะคะ เขาเปิดให้คุณนะคะได้เช่าในราคาเริ่มต้นเดือนละ 150,000 บาทค่ะ ซึ่งบอกว่านอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะ ราคาขายค่ะ เริ่มต้นที่ 52.5 ล้านบาทนะคะ บ้านพูลวิลล่าพร้อมอาคารสำนักงานค่ะ พื้นที่รวมทั้งหมด 3 ไร่ 1 งาน 1.5 ตารางวาค่ะ ซึ่งบอกว่าสำหรับวันนี้ค่ะ หวังว่าทุกๆท่านนะคะ คงจะชอบบ้านหลังนี้ที่แอนพาทุกท่านมาเยี่ยมชมค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ กับ Northernland&house Chiangmai ค่ะ แล้วคลิปหน้าแอนและ Northernland&house Chiangmai จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมบ้านที่ไหน และจะถูกอกถูกใจใครหรือเปล่า ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ